เจ้าเว้าคือข่อยบ่มีหัวใจ เว้าคำใดว่าสิไปเดี๋ยวนี้
ไปโลด
สอนและตีคันว่าบ่พอใจ
เออ
บ่มีผัวข่อยกะคงบ่ตาย มาเว้าโคตรแท้อ้าย เจ้าโคตรดวงตา
เออ
ไปหาเที่ยวพอปานเป็นบ่าวแวง หม้อข้าวหม้อแกงเจ้าบ่เคยหัวซา
เออ
มื้อไหลเมาเจ้าทั้งไห้ทั้งด่า
ฟังได้บ่วันดี
คันเว้าออกมาอยากปาเมียแท้เด้
เออ ผัวบ่อยู่นี่บ่
เสาเฮือนเซเป็นย้อนผัวทำสา ไปหากินบ่เลือกบ่อน ไปหานอนอยู่สู่หม่องเมียขัดข้อง
เออ ข้อยมักท่อนนี้นี่แหละ
เว้าออกได้ว่าสิอยู่หรือหนี บ่มีไผขัดขวาง คันแม่นพอใจอ้าย
เออ
นายหลายนายผัวบ่แน่
เออ
ปาถ้าแม่อย่าสิเว้าซื่อๆ ใจให้มาจ้าปาเมียซุมื้อ
เออ
สร้างมาคือแท้นอผัวเอ้ย
เออ ก็ยัง
พอใจแล้ว ส่วนได้บ่ได้ว่าเว้าเพื่อขายขี้หน้าอายบ้านหมู่เขา
เออ
ลูกและเต้าเจ้าอย่าห่วงนำเด้อ ข้อยพอมีปัญญา หาผัวมาให้เขาได้
เย้ โอ้
ถูกใจตะนี่
เอ้า
โอ้ บ่ บ่อยู่มื้อเดียวจะเว้าได้นี่บ่
ว้าย
บ่ตอนทำอิดคือบ่ได้ยินเนาะ เออ ตอนสุดท้ายว่า
เออ
เอาเบิ่งนั่นเขาลำผิด
เออ เฮ้ย
เขาลำบ่ได้
ผัวบ่อยู่จะกล้าว่า
โอ้ย ผัวบ่อยู่กูกัน
เออ หามัน หามัน
ฮะ
หามัน
คันผัวอยู่กูบ่หันดอกแล้ว ย่านมันไปดี